สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ขอไปที Unbox นะครับ มากับ ชิ้นใหม่นะครับ ก็คือ Gucci นะครับ มาในคอลเลกชันล่าสุดที่เพิ่ง launching ไปก็คือเป็น Gucci ของ Kai collection เนาะเป็นคอลเลกชันพิเศษนะครับ ก็จริงๆแล้วคอลเลกชันนี้ จากตัว Pop Up Store อยู่ที่ไอคอนสยามเมื่อสักช่วงประมาณปลายเดือนเมษายนนะครับ แล้วก็ เป็นชิ้นหนึ่งที่นัดได้มาเนาะชิ้นเล็กๆที่แย่งมันแอบแย่งยากนิดนึง เพราะว่าเหล่าแฟนคลับของ Exo หรือว่าน้องไคเองเนี่ยก็เขาน่าจะจับจองกันมาสักพักสักระยะหนึ่งแล้วเนาะเราไปในวันเปิดตัว Pop Up ของสินค้ามันอาจจะไม่ได้มีเยอะมากให้เราเลือกครับ ก็เลยได้เก็บคอลเลกชันตัวเล็กๆ ชิ้นเล็กๆ มาชิ้นหนึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่านี้เราซื้ออะไรมา ก็นี่เป็นของชิ้นเล็กๆเนาะในถุง ของ Gucci นะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะเป็นใบเสร็จกับ ตัวการ certificate เฉยๆ อ่า แล้วก็ นี่ครับ อยู่ในกล่องนะ จริงๆความพิเศษของตัว Kai Collection เนี่ยก็คือ ได้แรงบันดาลใจจากตัวของเล่นโปรดของน้องไคอะครับ ก็จากไค เอ็กโซ นะ ก็คือเป็นตัว teddy bear นะครับ ก็เป็นตัวหมีผูกโบไทสีฟ้านะครับ เป็น สัญลักษณ์ของประจำคอลเลกชันนี้นะครับ นี่ มันก็คือ ผ้า คล้ายๆผ้ามิซาของ Dior ครับแต่เป็นผ้าที่มันสามารถเอาไว้ผูกมือก็ได้ ผูกคอก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เก๋ๆเนาะก็คือความพิเศษของมันก็คือหนึ่ง สีตรงนี้ที่ออกสีเป็นสีโทนส้มสีของเท็ดดี้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวสัญลักษณ์ของประจำคอลเลกชันก็คือตัวเออหมีเท็ดดี้สีฟ้าหมีเท็ดดี้ผูกโบไทสีฟ้านะครับ แล้วก็อยู่บนลาย monogram ของตัวกุชชี่เองนะ อ่า นี่ชิ้นเล็กๆเนาะเพราะว่า ตัวชิ้นจริงๆชิ้นอีกหลายๆชิ้นที่อยากได้ที่เท่าที่ดูมาในงานนะก็จะมีพวกเสื้อยืดหรือว่าเสื้อแจ็คเก็ตอะไรเงี้ยซึ่งทาง เอส เอ เองก็บอกว่าจองหมดแล้วนะครับสำหรับเพื่อนที่สนใจมันยังพอมีชิ้นเหลือบ้างนะแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากอาจจะลองต้องลอง สอบถามทาง เอส เอ ของที่ Gucci เองนะชิ้นนี้นัดได้มาจากที่ไอคอนสยามนะครับ เนาะ ก็ไม่มีอะไรในกล่องก็ที่เหลือก็จะเป็น Certificate กับตัว ป้ายแท็กราคาเนาะซึ่งความพิเศษก็อย่างที่บอกมันเป็นตัว ตัวน้องหมี เท็ดดี้นะจริงๆมันมันน่ารักมากเลยโดยเฉพาะพวกกระเป๋าอะไรเงี้ยครับ ได้ข่าวว่าคือแย่งกันสุด โอเค วันนี้ก็คงมีของมาอวดแค่นี้นะครับ สำหรับชิ้นนี้เนาะ เดี๋ยวถ้าวันไหนได้มีโอกาสแต่งตัว Mix and Match จะเอามาโชว์เพื่อนๆอีกนะ แล้วก็สำหรับ ใครที่ยังสนใจในคอลเลกชันหรือว่าอยากติดตามพวกแฟชั่นอะไรอย่างนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่ช่องของนัทได้นะครับ ขอไปทีนะ แล้วเราจะมีเอ่อพวกของ Luxury Brand ที่ค่อยๆเก็บสะสมที่นัทซื้อมาแล้วก็เพื่อนๆซื้อมาเนี่ยเอามาแบ่งปันกันให้เพื่อนๆทุกคนรีวิวให้ได้ดูนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ